พาดหลังก่อน
เพราะว่า
เอาลูกเอา
เออพาดหลังไว้ก่อน
คาโซโยมัน
อ่ามันงัดไปแต่คุมไว้เฉยๆก่อน
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่
เอาลูกเอา
ครับ
ครอบครัวน้องโอปอ
เออ
เอาลูกเอา
แฟมิลี่นะคะ
ขามันไปถูกขาถูกไหลมันจักกระเดียมมัน
ตอนนี้ก็
อืมมันไม่เคยไง
ไม่เคย
กำลังหัด
อืมมันขายสัตว์
นะคะ ให้น้องโอปอใส่
แหม
โอ้เองยังนั่นแหละ
ชุดนะคะ
เอาลูกเอา
ไม่ได้เคย
เออเอาลูกเอา
นึกว่ายุงหรือว่า
นะคะ
ชุดหนึ่งมันกับชุดอะไรของเขาดอก
เพิ่งเริ่มหัดนะคะให้น้องใส่ชุดนะคะ
ชุดบิกินี่อะไรมันสามส่วนนู้ ใส่แล้วก็ตัดมาให้สองชุด
โอปอก็
เอานี่เข้าลูกเขาเออเอา
อย่างว่าอะไรนะอยู่ข้างหลังหนู
ไม่เองเองเข้าไปใส่เนี่ยมันนึกว่าไปจับขามันเลย
อืมมันเสียวแหม
ขามันถูกขาถูกอะไรก็
อืมอืม
แล้วก็ดิ
ไปมันยังไม่ได้ลูกได้คำ
นะคะ
โอ้กระดูกจะค้ำตั้งสองวันเนาะ
เป็นครั้งแรกที่น้องโอปอ
โอ้ยสองวันเลยครับ
นะคะใส่ชุด
เอาลูกเอาเอา
สวยๆนะคะ
นั่นดี
เอา
โอ้ย โอ้ทำไม
ลูกไม่ใช่เมีย เอาลูกเอา เออจำลูกจำเออ
เริ่มเก่งแล้วนะคะ
เนาะ
วันที่เท่าไหร่วันนี้ไม่ใช่เท่าไหร่นะ
อยู่เขา
ยี่สิบ
ยี่สิบ
ก็ให้ติดตาม
งาน
สิบสาม
ตั้งสิบนาที
สิบสี่สิบห้าสิบหก
เอาลูกเอา
สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้ายี่สิบแปดวัน
เออที่มา
ไปแปดวันนี้เลย
นะ วันที่แปดนะคะ วันนี้ก็อ่าลองลองใส่ชุดให้น้องดูนะคะว่า
เอาลูกเอาเอาเอา
ไม่ทำเติมน้ำมันอีก
โอปอจะยอมให้ใส่หรือเปล่า
เอาลูกเอาเออ
ตอนนี้ก็ยังนิ่งอยู่นะคะ แต่ยังไม่ไม่มัด
พี่ลองเข้าไปลองดึงใส่จักรแล้ให้หน่อยดิ
นะคะ ไม่มัด
อืม
ไม่ได้มัดที่คอ ไม่ได้มัดที่ตัวน้องนะคะ
ไม่กล้า
ยังให้น้องฝึกอยู่นะคะ
เนี่ยมันมันดึงออกเลย
เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะให้เลยนี่ช้างตัวนี้ ตัวนี้แหละให้เลยเอา
อย่าเบาบ่ทันได้ฮอดเวลา
มีความรับผิดชอบก่อน
มาลูก มา
อืม
เอาลูก
อย่าว่าสิให้อันนั้นอันนี้อย่าเบา
เดี๋ยวหายปุ๊บเดี๋ยวไปได้เมียติดเมียบัดนี้เมียพาไปนู่นไปนี่
อืม
เอาลูกเอาเออจำลูกจำ
ว่าไง
ดึงทางอีก
เออ
ขายสติขายสติ
เออ นั่นตัวเป็นจังสัน
เชื่อเมียอีก
ต้อง รุ่นลูกรุ่นหลานอีกพุ่น
เอาลูกเอา
ต้องมีความรับผิดชอบก่อนเนาะเออเอาแค่เนี่ยถ้าเอาเงี้ยเดี๋ยวมันก็ตั้ง
เออ เอาลูกเอา
นี่
เออ
พ่อจะบอกให้
อ่า
พ่อกับแม่ทำไว้ให้แล้วตัวเองต้องสานต่อลูก เข้าใจป่ะ
อ่า
น้อง
โอปอ
ก็เป็นน้องก็ต้องสานต่อ
เห็นไอ้น้องต้าไหมลูกปิยาเห็นไหมเห็นไหม
อืมนั่นแหละ
พอเวลาพ่อเขาปลูก
น่ารักน่ารัก
ไป
ช้างปุ๊บเนี่ยเขาตามตูดติดเลยเนี่ย
ทีนี้เขาเป็นหมดเลย
หมุนพ่อไปหมุนไปไหนหมุนตามดูเลย
ยิง
พ่อ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเอา
เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะ ครูฝึกของเรา
ไอ
ดูครูฝึกของเนี่ยค่ะ มีสองท่านนะคะที่เป็นครูฝึกน้องโอปอนะคะ
เอาลูกเอา
นะ
อ่ะน้องสี่หัวเราะยังลูก <laughs> นี่นะคะ
เอา เฮ้เอาลูกเอา
สัมภาษณ์ครูฝึกแน่ว่าเป็นจังไหนโอปอ
ว่ามันอยู่ใกล้นี่
เอาก่อนเลย
ฝึกง่ายบ่จ้ะ
ครับผม
ฝึกง่ายบ่
ง่ายครับสองวันโอเคแล้ว
นะคะ นี่จากปากครูฝึกเองเลยนะคะมีสองท่านนะคะฝึกน้องโอโปนะคะ
มาลงมามา มาลงมามามา มาลงมาเออมาลงมามา มาลงมา เออ
ลุกขึ้นนะวะ
มันจะลุกขึ้นอะไรลุกไม่ขึ้น
อันนี้มันบัง บังไว้หรอวะเนาะ
ลุกไม่ขึ้น
กินเลย
บังไงนั่งก็
ลุกไม่ขึ้น
เอียงรวมกัน
ลุกไม่ขึ้น
หาลุกขึ้น เต้นไปแย่เลย
เนี่ยครูฝึกบ่ได้ถือขาหลังโอโปนะคะพอควานถือ
แต่ก็แปลกมันเตะขาหลังแต่มัน
แน่ดึงดึงนะดึงนะ
ไอ้
เออ
ไอ้คนฝึกไม่ถือทางนี้ถือเนาะ
ไอ้นุ
ที่เดียวนั่นแหละ แล้วก็ไม่มีไง
หญิงย่นก็ใส่ชุดสวยแล้วนะคะ
เอาลูกเข้า เออ
ต้องขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีใจบุญนะคะ
เฮ้
ที่ได้ส่งนะคะได้ตัดชุดให้น้องโอปอนะคะกับน้องมุกดานะคะได้มีชุดสวยๆใส่ในวันนี้นะคะ
เอาลูกเข้า เอา นี่
ยัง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 รู้สึกว่าน้องกระจักกระจี้จักกระจักกระจี้
แมวอ้อยนะครับ จักรจี้เพิ่งใส่วันแรกครับ
จัก จักกระจี้ข้างหลังเนาะ
เพิ่งวันแรก
นะคะเพิ่งวันแรก
ปกติจะใส่ไม่ได้อย่างนี้นะครับเอา
นิ่งลูกนิ่งนิ่งก่อนนิ่งก่อนโอ้ยคือมาสวยแท้ลูกละ
เอาลูกเข้า เอาลูกเข้า เออเอาลูกเข้า
ทำใส่
ตอนนี้คือยังไม่ได้มัดที่คอนะคะยังไม่มัดที่คอยังไม่มัดอ่า
มาลูกเข้า บนบน
ชุดน้องที่ตรงท้องนะคะ
บน บน
เดี๋ยวให้น้องนิ่งกว่านี้หน่อยนะคะ
ไก่มือ บน
เก่งมากแล้วนะคะน้องโอปอ
เออ
ฉลาด
เอา
เรียนรู้ไว เด็กอินเตอร์ค่ะ
เอ
เดี๋ยว
๊
เดี๋ยวถ้า
นานาชาตินานาชาติ
ใช่นานาชาติถ้าเรียนถ้าเรียนจบแล้วจะใส่ชุดนักเรียนเดี๋ยวแม่ควานจะตัดชุดให้เป็นชุดนักเรียนอินเตอร์เลยนะคะใส่กระโปรงอะไรนะ
เอ
ลายสก๊อต
๊ นี่
<laughs> ใส่ใส่
ญี่ปุ่นญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
เด็กญี่ปุ่น
ถุงเท้าด้วย <laughs> ถุงเท้าด้วยนะคะเดี๋ยวจะใส่ชุดนักเรียนเป็นชุดอินเตอร์นะคะใส่กระโปรงลายสก๊อตนะคะ อ่าแม่ควานก็ขออนุญาตนะคะจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ครอบครัวน้องโอปอ Family ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ จุกะวะ จุกะวะ
สวัสดีครับ
<laughs>